หากหญิงหรือชายใดได้ฝันเห็นห้องน้ำที่ไม่ได้ปรากฏตัวของท่านอยู่ ตามตำราโบราณได้ระบุไว้ว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องเผชิญกับความโชคร้าย หรือสถานการณ์ที่ยากลำบากต่อการตัดสินใจในอนาคตอันใกล้ แต่อย่างไรก็ตาม ความฝันถึงห้องน้ำนี้ก็ไม่ได้มีความหมายไปในทิศทางที่ลบทั้งหมด เพราะหากในความฝันท่านได้พบเห็นภาพของตนเองที่อยู่ในห้องน้ำแห่งนั้นด้วย ตามตำราได้กล่าวไว้ว่า ท่านกำลังจะได้พบกับความเจริญก้าวหน้าในชีวิต การงานที่คาดหวังไว้มีโอกาสที่จะพบกับความสำเร็จ สุขภาพร่างกายที่เคยเจ็บป่วยออดออดแอดแอดก็จะมีอาการที่ค่อยๆทุเลาเบาบางลงอีกด้วย และสำหรับเลขเด่นเป็นมงคลจากการที่ท่านได้ฝันเห็นห้องน้ำนี้ ก็มีอยู่มากมายหลายตัวเลขด้วยกัน ท่านสามารถเลื่อนลงไปดูได้ในกล่องคำบรรยายข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ พานพบแต่โชคดี มั่งมีมหาศาลกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคน แล้วอย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดความหมาย ในทุกๆความฝันของคุณ ในอนาคต